ครับสวัสดีครับผมวายุนะครับจาก P W Audio นะครับอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมกะ พอดีพามาเบิงอ่า ลูกค้านะครับ หรือ อ่าเพิ่นเขามา จูนเสียงเพราะว่าเพิ่นมาซื้อปรีดิจิตอลนะครับ ตัวหนึ่งก็เลยให้จูนให้เขากับเครื่องเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิงว่า ตู้เพิ่นมีแบบใดเนี่ยเครื่องเพิ่นเป็นแบบใดเนี่ยนะครับ กะที่เพิ่นซื้อนะครับก็จะมี เค ห้าร้อยนะครับปรีดิจิตอลของเขานะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นของลูกค้าที่เอามานะครับ ก็จะเป็น อ่า Microtech แล้วก็ power ที่จริงตัวนี้บ่ได้ใส่ครับ ใส่สองชุดนี้ก็พอ สี่ channel นะครับ อ่า ที่เหลือกับสายลำโพงของลูกค้าแหละครับนำมาที่ผมพาไปเบิ้งตู้ไปนี่ ผมก็จูนให้เพิ่นแล้วล่ะ ตู้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเพิ่นตีเองบ้างนะครับก็เป็นรวมๆไป ก็จะมีดอกของเขานะสองดอก ข้างล่างข้างบนก็จะเป็นดอกของ เอ็ม พี อี นะครับ แล้วก็เป็นเสียงแหลม เสียงแหลมก็จะเป็นหัวจรวดนะครับ อ่า ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นตู้เบสนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตู้สูตรใดนะครับ แต่ก็โอเคดังดีนะครับ นี่ประมาณนี้ผมก็จูนแล้ว เดี๋ยวเราฟังเสียงเบิ้งคร่าวๆนะครับ ว่าจะออกประมาณใด นะครับ
สายใกล้สายไกลผ่านทางออนไลน์ก็ดี วันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมมาใช้บริการของทาง พี ดับเบิลยู เดโน พี ดับเบิลยู ทางอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนครวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ให้ทางท่าน ผู้นำเจ้าของ พี ดับเบิลยู ได้มาจูนเครื่องให้เป็นลำโพงวัด ลำโพงบ้านบ้าน ศรัทธาญาติโยมท่านใดที่ได้ฟังแล้วเกิดความศรัทธา อยากจะซื้อลำโพงซื้อเครื่องเสียงถวายวัดก็เจริญพร ติดต่อได้ที่ พี ดับเบิลยู Audio อำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร ทางวัดก็ ใช้ลำโพงบ้านๆไปซะก่อนช่วงนี้ ก็อนุโมทนาบุญกับสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาประมวลลงกันเข้าให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลให้คุณโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปในทางที่ชอบอันประกอบไปด้วยกุศลขอจงสริผลมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ สองหมื่นถ้าได้มาทำความดีทำทานในวันนี้สองมื้อนี้จะหยิบจะจับอะไรจะทำธุรกิจงานการอันใดก็สำเร็จได้โดยง่ายจะค้าขายก็ซื้อง่ายขายคล่องได้กำไรงามเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นขอคุณโยมมีดวงปัญญาสว่างไสวฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม เข้าถึงธรรมะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าถึงแล้วตรัสรู้แล้วได้โดยง่ายเฉียดเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
พิเศษสาวหน้าห้านหน้าเวที ที่ กำลังแข่งเหล่าปันกันอยู่ตอนนี้ อย่าแพงหรูหลายเด้อหมูสิอยู่มาแล้วงานแน่นั่น เฮ้ยเฮ้ย โสดชั่วคราวหรือไอ้เป็นบ่าวแฟนเธอไอ้เด้อเด้อแล้วจังเป็นที่สุดตา มาดแมนแมนอยากได้เป็นแฟนแห่งละมามองสายตาสั่งภาวะหัวใจโสดชั่วคราวหรือไอ้เป็นบ่าวเมียเพลอมาแล้วเด้อโอ้ยอายาเทแห่งลายเอาเป็นแฟนอยากลองจับแขนจะไป ทางทางใจว่าเป็น